มาร์คัส แรชฟอร์ดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโชว์คลิปการซ้อมส่วนตัวในช่วงนี้ครับตอนที่วงการฟุตบอลนั้นกำลังอยู่ในช่วงโปรแกรมทีมชาติ โดยแรชฟอร์ดนั้นฟอร์มตกอย่างหนักมานานแล้วครับเมื่อฤดูกาลก่อนเขาทำได้เพียงแค่ แปด ประตูเท่านั้นจากการลงเล่นทั้งหมด สี่สิบสาม นัดในทุกรายการ โดยในทั้งนี้ครับซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เคยกดไปถึง สามสิบ ประตูจากการลงถึง ห้าสิบหก นัดครับ ส่วนในซีซั่นนี้เจ้าตัวยังยิงไม่ได้เลยจากการลงเล่นทั้งหมด สี่ เกมครับ โดยทั้งนี้มาร์คัส แรชฟอร์ดไม่ได้ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษครับทำให้เขานั้นตัดสินใจใช้ช่วงเวลานี้ที่ว่างโดยการซ้อม ซึ่งเขาก็โชว์คลิปการซ้อมจังหวะต่างๆบนอินสตาแกรมของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการยิง การรับส่งบอลอย่างรวดเร็ว พร้อมกับพิมพ์แคปชั่นว่าวัตถุดิบแบบดิบ หรือก็คือการสื่อถึงทักษะขั้นพื้นฐานนั่นเอง หลังจากที่มาร์คัส แรชฟอร์ดได้โพสต์คลิปดังกล่าวนะครับ มันก็มีคนเข้าไปแสดงถึงความคิดเห็นหลายรูปแบบ อย่างเช่นเดินหน้าต่อไปนะ ฤดูกาลของเรากำลังเริ่มต้นในตอนนี้ และอีกฝากฝั่งหนึ่งครับ มันก็มีคนไปบอกว่านายฝึกยิงตอนอยู่กลางปากประตู แต่นายยืนเป็นริมเส้นตลอด แล้วก็นะพวก นายไม่เคยตัดเข้ากลางเพื่อยิงเลยเป็นต้นครับ และทั้งนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้มาร์คัส แรชฟอร์ดกลับมาคืนฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อกลับไปติดทีมชาติอังกฤษให้ได้